สวัสดีครับ ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอามื้อนี้มาพ้อกับแอดช่วงเช้าๆครับ ช่วงนี้ยากครับช่วงนี้ยากหลายเนาะกะ ยามมื้อเช้าต้องออกมาเลี้ยงควายก่อนครับผมกว่าจะเอาควายลงน้ำเข้าห่มแล้วกะ ปาเข้าไปนู่นแหละครับเกือบเที่ยงครับกว่าจะได้ออกหาแนวทางแต่ละมื้อแต่ละเว้นตอนนี้ก็ตกเข้าไปบ่ายเลยครับผม นะครับ ยังว่าโอ้ยเข้าหน้าหนาวเข้า ผ่านหน้าฝนมาครับผมหญ้าปลูกไว้ก็บ่พอควายกินเนาะ ปล่อยไปใส่กับแปนเบิดครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวมื้อนี้ครับเช้าๆมากอะมีแนวมาคุยสู่ฟังครับ FC ถามกันเข้ามาหลายนะครับว่า แอด จากที่งวดที่แล้วนะครับ แอดก็ได้โชค นิดหน่อยอยู่ดอกครับ นะครับกะ ถือว่า ได้โชครับปีใหม่อยู่นะครับได้89นะครับได้89 FC ถามเข้ามากันหลายครับว่าคนมีโชคไปเอาเลข89มาแต่ไส นะครับ ได้เลข ได้แนวทางดีๆมากคือบ่ลงคลิปให้เบิ่งแน่ว่าซั่น เนาะอันนี้แอด แจ้งไว้ก่อนครับคือ เลข89เนี่ย เป็นตัวเลขของพี่สาวปริศนาครับ นะครับพี่สาวปริศนา เพิ่นส่งมาให้แอดโค้งสุดท้ายตอน เที่ยง 40นะครับตอนเที่ยง40แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับ ก่อนหวยออกประมาณ 3-4 มื้อครับพี่สาวปริศนาเพิ่นส่งข้อความมาบอกว่า แอดงวดนี้ ซื้อเลขพี่แน่เด้อว่าซั่น ซื้อเลขพี่แน่ มาแน่นอน 1,000,000% ว่าซั่นเพิ่นบอกไว้แบบนี้ครับ บานี้ หลังจากนั้นแอดก็ล่อครับล่อแนวทางตอนแรกก็ว่าจะทำคลิปล่ะพ่อได้ตัวเลขมาจะทำคลิปล่อไป บ่มาจักเถื่อครับจนวันหวยออกวันที่10วันที่30นะครับวันที่30จนมือหวยออก ตอน เที่ยง40ครับ เพิ่นส่งข้อความติ้งหน่องมา889เม็ดเดียว 72มันบ่ออก มันสิออก889นะครับ มันสิออก889ซื้อให้ได้เพิ่นบอกว่าจังซี่ถูกแน่นอนว่าซั่น ที่เพิ่นส่งข้อความมาบอกครับบัดนี้ก็ ที่เพิ่นพิมพ์มาเนาะครับเพิ่นบอกว่าถูกแล้วร่วมบุญกับแม่ชีว่าซั่น นะครับคือพี่สาวปริศนาเพิ่นน่าจะกำลังถือศีลอยู่ตอนนี้จำศีลอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ มานี่ อ่ะ แอดกับบ่ฮู้จังไดคือกันก่อนหน้านั้นก็มีหลายสำนักให้มาอยู่บ่ว่าจะเป็นหลวงตาปริศนานะครับเพิ่นก็ให้98เพิ่นฟันเม็ดเดียวเลย98เลขบ่าวเสี่ยงก็89นะครับแต่ว่าแอดก็ยังบ่ได้ลงทุนครับ แอดยังบ่ได้ลงทุน พอดีแนวทางพี่สาวปริศนาบอกว่าเม็ดเดียวนี่แหละครับแอดก็เลย ได้ลงทุนไปนะครับกะเข้าล่าง89เต็มๆนะครับ กะบ่กล้าส่งลงในกลุ่มครับ นะครับตอนนั้นมันก็จะบ่ายโมงแล้วครับผมก็ทำคลิปก็บ่ทันนะครับเนาะทำคลิปก็คงจะบ่ทันแล้ว ว่าจะลงในกลุ่มก็บ่กล้าลงครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนาะแนวทางของพี่สาวปริศนาเพิ่นก็ หลุดมาหลายงวดนะครับหลุดมาหลายงวด แอดก็ยังบ่กล้าบอกต่อบัดนี้ หลังหวยออกครับ แอดก็เลยโอนเงินไปทำบุญกับพี่สาวปริศนาเพิ่น 2,000 นะครับร่วมบุญน้ำเพิ่น ก็ได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นนะครับเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ส่งมาโค้งสุดท้ายเพิ่น บ่ส่งมาบอก ก็คงจะบ่ได้บัดนี้ก็ แปลกใจอยู่ดอกครับนะครับคือจังไดคือการตัดสินใจลงทุนทั้งที่จริงกระสุนตอนนั้นหมดไปแล้วนะครับ <coughs> เพราะว่าลงไปครับทั้งอื่นหมดแล้ว นะครับกระสุนหน่อยมากๆครับงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็โชคดีได้กระสุนมาเติม บานี้ ก็เลยถามว่าได้เลขนี้มาจังไหนเพิ่นว่า กุมารน้องกุมารมาบอกครับมาบอกตอนนั้นล่ะพอน้องกุมารมาบอกปุ๊บเพิ่นยังบ่ทันได้ลุกไปไสเลยครับเพิ่นก็ส่งข้อความมาบอกแอดนะครับน้องกุมารมาบอกว่า มันสิออก889นะครับ72มันบ่ออกดอกว่าซั่น นั่นแหละครับแล้วบัดนี้พี่สาวปริศนาบอกว่า น้องกุมารเพิ่นจะให้เก้างวดว่าซั่นนะครับเพิ่นจะให้เก้างวดก็บ่ฮู้ว่าจะเก้างวดนี่จะติดต่อกันบ่หรือจะบ่ติดต่อกันหรือจังไดอันนี้แอดยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้คือกันนะครับแล้วแต่เพิ่นสิมาโปรดมาผายนะครับ แล้วก็เวลาที่เพิ่นได้ตัวเลขนี่มันก็บ่แน่นอนครับผมแอดก็บ่ฮู้ว่างวดนี้จะได้แนวทางมาบ่จะได้ทำคลิปบ่คือกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวถ้าได้มาปุ๊บเนี่ย FC ที่อยู่ในกลุ่มแอดเนาะครับเนาะแอดก็จะลงให้เบิ่งนะครับถ้าได้มาโค้งสุดท้ายคือเก่าแต่ว่าถ้าได้มาเร็วแอดก็จะทำคลิปนะครับ ถ้าน้องมาบอกเร็วนะครับน้องกุมารนะครับ แอดก็จะทำคลิปลงให้เบิ่ง นะครับ ก็ กลุ่มนะครับกลุ่มแนวทางว่าจะเป็น เล่าห้าน้อยนะครับกลุ่มแอดที่สร้างไว้ที่จริงสร้างกลุ่มไว้เนี่ยเพื่อเหตุผลสำคัญก็คือ เวลาที่ได้ตัวเลขด่วนๆมานี่แหละครับนี่คือจุดประสงค์ที่แอดตั้งกลุ่มนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มฟรีครับ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายสำหรับกลุ่มแอด โดยตรงนะครับสำหรับกลุ่มแอดโดยตรง แอดก็จะหาแนวทางเลขดังทั้งโซเชียลทั้งฟงทั้งเฟซ เอามาลงให้เบิ่งครับ สำนักใดที่ เขาดีๆเขาติดต่อเนื่องกันมานะครับ เดี๋ยวนะครับเป็นหยังคือมั่วเนาะบาดนี้ อ่ะ ขยับจักหน่อยครับเมื่อกี้มัน กล้องมันโดนแดดครับมันอยากมั่วจักหน่อยเนาะครับบ่ฮู้ว่าภาพทั้งพุ่นจะชัดเจนบ่ นะครับแต่ว่าแอดเดี๋ยวเบิ่งอยู่ข้างหน้านี่มันมั่วครับ เอานะครับ กา ถ้าจังใดนะครับ FC ในกลุ่มก็ รอติดตามได้เดี๋ยวแอดจะลงมาให้เบิ่งนะครับ กา ภายในกลุ่มนะครับก็จะมี FC ที่เพิ่นมีแนวทางต่างๆล่ะครับเอามาแชร์กันนะครับแอดก็บ่ได้ว่าครับ เอามาแชร์กันในกลุ่มนะครับอันนี้คือ กลุ่มเปิดครับกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดกลุ่มฟรีนะครับแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ว่าแอดจะบ่ให้ปักลิงก์แล้วก็จะบ่ให้ส่งลิงก์ต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็บ่ให้ส่งคลิปวิดีโอเข้ามานะครับเพราะว่ามัน บางเทื่อลิงก์ต่างๆเข้ามานี่มันอันตรายครับผม นะครับ อ่ะนี่ก็สำหรับแนวทาง89เม็ดเดียวแตกนะครับ89เม็ดเดียวแตกนะครับของพี่สาวปริศนาเดี๋ยวจังใดกะ รอครับรอฟังไปน้ำกันนะครับแอดกะรอคือกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของหลายๆท่านที่ติดตามที่ สอบถามแอดเข้ามานะครับ ว่าแอดตกลงเลขลับหลังกองนะครับ งวดที่แล้วนะครับแอดกับเฮ็ดกลุ่มลับหลังกองขึ้นมานะครับก็ร่วม แนวทางของเจอุนะครับเลขลับหลังกองซึ่งเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับเนาะ 7งวด8งวดล่าสุดนะครับมีหลุดไปงวดหนึ่งครับ8งวดล่าสุดมีหลุดไป1งวดงวดที่ผ่านมานี่ก็ CC ครับไม่ต้องกลับ นะครับ CC ไม่ต้องกลับแต่ว่าตัวเลข CC นี่มันอยู่ในชุดเต็ม ชุดเต็ม5หางนะครับ5หาง แต่ว่าตัวฟันโค้งสุดท้ายวันหวยออกเพิ่นกะ งวดนี้ฟันหลุดไปครับผมหลุดไป นะครับแอดกับบ่แน่ใจว่าจังได มีการมาเปลี่ยนแปลงโค้งสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับแนวทางสำหรับตัวเลขนะครับเพราะว่างวดนี้มันบ่เข้าตัวฟันแต่ว่ามันก็อยู่ในชุดเต็มนั่นแหละครับนะครับชุดเต็ม5หางนะครับแนวทางส่วนมาก ให้ว่าประมาณ 90% แหละครับมาบนนะครับบน นะครับ แอดก็มีกลุ่มในส่วนของลับหลังกองนะครับแต่ว่า ก็บอก FC ไปอยู่ดอกว่าลับหลังกองเนี่ย เพิ่นมีค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่นมีค่าใช้จ่ายนะครับจังไดก็ พิจารณานะครับพิจารณานะครับก่อนจะมารวมกลุ่มกัน นะครับ เอา เดี๋ยว สำหรับท่านใดนะครับอยากจะติดตามแนวทางตัวเลข ของพี่สาวปริศนาเพื่อมันมาซ่าก็สามารถแอด ไลน์แอดมาได้ครับตาม ID ไลน์ที่แอดให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้แหละครับ นะครับ คือ ถ้ามาเร็วแอดจะทำคลิปถ้ามาช้าก็จะบ่ได้ทำคลิปนะครับคืองวดล่าสุดวงหนึ่งนี่นะครับมาเที่ยง40แอดทำคลิปบ่ได้นะครับมันช้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวตบท้ายครับผมตบท้ายมีตัวเลขมาฝากกับ สมาชิกหลายท่านแล้วก็ FC หลายท่าน สอบถามมาทุกงวดทุกงวดทุกงวดสำหรับแนวทาง หลักสิบเลขหลักสิบของคนมีโชคครับ หลักสิบนี่งวดที่ผ่านมานี่ครับ9มันมีอย่างไรล่ะ5 7 5 8หลักสิบมันมี5มี8มี6มี9ครับมี5มี8มี6มี9นะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับมันไปกอดข้อออกล่างคือ89ครับ มันไปกอดคอออกล่าง89นะครับแต่ว่ามันบ่มาบนครับนี่ มันจะเป็นประมาณนี้ครับเวลามันบ่เข้าบนแล้วมันมักจะกอดข้อกันออกเข้าล่างแบบนี้ครับผม สำหรับแนวทางหลักสิบของแอดครับ งวดนี้หลักสิบแอดนะครับมี5มี4มี5มี7มี8ครับ มี4มี5มี7มี8นะครับหลักสิบ แล้วก็ แถมสูตรมหาเศรษฐีครับ งวดที่ผ่านมาครับสูตรมหาเศรษฐี9นะครับ9ออก89ครับผม สูตรมหาเศรษฐีเวลามันมานี่นะครับมันมักจะมาหลักหน่วยแบบนี้ครับผม มี FC ท่านหนึ่งกับโทรมาเอาหลัก ตัวเลขสูตรมหาเศรษฐีเม็ดเดียวกับแอด3งวดติดแล้วครับ ที่มันโทรมาเอานะครับเพื่อนเอาไปจับกับเลขเพิ่น นะครับเพิ่นเอาไปจับกับเลขเพิ่น แต่ว่างวดวันหนึงนี่เพิ่นได้7มาว่าซั่นก็เลยมาขอ เม็ดเดียวสูตรมหาเศรษฐีกับแอดก็เลยบอกว่า9นะครับง่ายค่าสั้นเม็ดเดียวเลยได้แอดว่าซั่น79ว่าซั่น นะครับ79โลดเด้อว่าซั่นแต่ว่ามันออก89นะครับมันออก89นะครับสูตรมหาเศรษฐีกับเข่า9ครับงวดนี้สูตรมหาเศรษฐีเม็ดเดียวล่างนี่ครับได้0มาเนาะได้0มานี่ถ้าแอดจะจับให้ครับ แอดจะจับตัวนี้นะครับ จะมี60 90 50ถ้าศูนย์มาแอดว่า ไม่น่าหลุดนะครับ60 90 50 30เอาจังไรก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม อ่ะเดี๋ยวจังได สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องฝากไว้แค่นี้ครับผม เดี๋ยว ควายก็ฮ้อนแดดแล้วครับเพิ่นอยากเข้าห่มกันแล้วล่ะเดี๋ยวก็ไปเอาควายลงน้ำเข้าห่มไว้แล้วก็จะไปหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาฝาก คือเก่าครับผมเดี๋ยวรอพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ